ก็เริ่มโตแล้วครับครับเขาก็จะเริ่มมีกิจกรรมเยอะขึ้น
ค่ะ จ้ะเออ
ฮะ ก็เริ่มที่จะแบบว่าแสดงออกมากขึ้นนะฮะก็
เออ
อะไรที่เป็นความชอบของเขาเราก็พยายามสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นกีฬาสีโรงเรียนก็ไปถือป้ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ถูกป่ะ เออ
หรือว่าวันคริสต์มาสเขาก็ไปเต้นบัลเล่ต์โชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ครับก็เดี๋ยวจะรอติดตามชมครับ
เออ
วันที่ 12 นี่วันเด็กครับ
อ่า
แววเขาก็เป็นในทิศทางที่ ผมว่าดูแล้วน่าสดใสมากกว่า ถ้าคนที่ดูตามคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะเป็นเด็กที่อารมณ์ดี
จ้ะใช่
แล้วเวลาคนที่ดูคลิปก็จะรู้สึกยิ้มตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าอยากทำอะไร แต่เพียงแต่ว่ากิจกรรมอะไรที่เราให้เขาทำเนี่ย เราก็จะไม่ฝืน
อืม
เราก็จะให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ
น้องอยากเข้าวงการเหมือนพ่ออย่างคะเพราะว่าพามาได้เห็นงานการทำงาน
ยังนะเขาก็ยังไม่ได้อยากยังไม่ได้อยากทำอะไรอย่างนั้นนะฮะแต่เพียงแต่ว่าก็แบบว่าอย่างเช่นงานที่ผ่านมาก็ เขาบอกว่าเขาต้องไปเต้นเต้นบัลเล่ต์ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์วันคริสต์มาส อยากให้เราไปดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ไปดู